โดนครับ ตามมาถึงเรือเลยกระสูบกระสูบ เอาเลยชะโดไอโดไอโดตามมา เหี้ยไอโดตามมาเนี่ย ตามมากัดกระสูบเนี่ย <laughs> โอ้โหอะไรวะ ไอโดโคตรโหดเลย โอ้โห โอ้โห ครับ โดนครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเล่นชะโดนะครับเซียนดงฟิชชิ่งนะครับ เพิ่งมาถึงหมายตอนสายๆแต่ว่า ค่อนข้างลมนะครับดู ข้างลมทั้งคืนเลยนะ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นครับเพราะว่า วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ ตีชะโดล้วนๆแล้วก็ พกคัน ตกกระสูบมาด้วยนะครับ เผื่อเมื่อเจอชะโดก็ตีกระสูบกลับนะครับ <laughs> เราลุ้นครับเดี๋ยวขอ แต่งของก่อนเตรียมของก่อน โอเคครับ โดนครับ <laughs> กระสูบกระสูบ เอาเลยชะโดไอโดไอโดตามมา เหี้ยไอโดตามมาเนี่ย ตามมากัดกระสูบเนี่ย <laughs> โอ้โหอะไรวะ ไอโดโคตรโหดเลย โดนนะครับ สูบครับ โดนนี่นะครับ <laughs> ไงล่ะวิ่งตามมา โดนนะครับ นี่ไง สงสัยจะได้ตีกระสูบซะละแบบเนี้ย <laughs> ครับ กระสูบ ไซส์ 3-4 ขีด ตามครับตามครับ โอ้มีตัว ตามไม่เอานะ เดี๋ยว มีตัวตาม <laughs> ตามไม่เอาเมื่อกี้ มีอาการนั่นไง ให้ปลาช่อนหรือเปล่า ให้ปลาช่อนหรือเปล่า <laughs> กัดเบายังเลย ปลาอะไร ปลาอะไรวะโอ้ปลาช่อนครับ <laughs> กระโดดอยู่นู่นนะ ช่อนใหญ่ <laughs> กระโดดไปนู่นเลย ไม่โดน เอาใหม่ ว่าแล้ว กัดเบาๆมันไปช่อน <laughs> ไปช่อนจริงๆ ส่งนะเมื่อกี้ ส่งแล้วก็วัดเลย กระโดดดึงไปนู่น ไม่โดนตัวเป็ด นี่รอยฟันอยู่ห่าง โดนแน่ทีนี้ อะไรวะ กัดโดนเมื่อกี้แต่ว่า น่าจะคายเหยื่อก่อนละ เดี๋ยวนี้เอาอีก ยังไง ขยับขยับ โดนครับ ตามมาถึงเรือเลย โอ้โหอะไรวะ โอ้ย ใจจะวาย โดนไหมวะ ไม่โดน นึกว่าโดนนะ เกือบวัดว่าวแล้วแหละ จังหวะจะขึ้น ไอ้ผักจอกแหนพอดีอะ กูซัดตูมเลย เราก็นึกว่ามันโดน <laughs> มาอีกหนึ่งแต้ม พอไม่ อัดคลิปกันกัดซะเหลือเกิน ใส่จิ๋วนะครับ <laughs> หนึ่งแต้มครับใช้โล ไม่ถึงแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โห ตกใจ บาหางขาดเลย โอ้กำลังกรเพลินผมมองไปนู่นผมไม่ได้มองดูเหยื่อ โอ้ หางขาดเลย โดนครับไอ้แว้น ไม่เห็นตอนกัดนะ ตีไม่ ได้กดกล้องครับ ลืมกดกล้อง ลืมบันทึกคลิป ชะโดแว้นหนึ่งตัวครับ ไซโล ไม่ถึงแล้วมั้งประมาณ8 ขีด เกือบโลนะครับ ทะลุเลย นี่นะครับ ก็เล่นเป็นเหยื่อปลายางฮะปลายางติดใบพัดใบเคาะ ไปไหนแล้วปลายางผม หลุดออกไปแล้ว ครับ ตัวเบ็ด 6O นะครับ เอาอยู่ไซส์นี้ไม่มีปัญหาหรอก โอ เคครับ โดนนะครับ โดนนะครับโอ้ปลาช่อน ไอช่อนใหญ่ครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ ไซโล <laughs> ตามเข้ามาแล้วมาฮุบเลย นี่ครับ ปลาค่อนข้างจะผอมนะ เหมือนจะหลุด โดนเบ็ดเข้ามานะปากแหว่ง นี่ สเน็กฟิต โอเคครับ โดนครับ <laughs> หน้าเรือโอ้ยหลุด <laughs> เด็กแว้นนะ หาไซส์ใหญ่ไม่เจอหรอกวันนี้ เจอแต่ไซส์นี่ผมได้มา1 2 3 4 5 5ตัวแล้ว อยู่ในกระสอบ4ตัวอยู่ในถังอีก1ตัว ปลาช่อนอีก1ตัว เป็น6แล้ว กระสูบอีก3ตัว ครับ ดูนะครับ หน้าเรือเลย นี่ ไซโลไซโล ไซโลไซโลอึ๊บนี่ เสร็จโจรฮ่าฮ่า ไซโลไซโล นี่ แต้มที่5ชะโดนะครับ5ช่อน6แล้ว กระสูบอีก3ก็ ไปครับได้เวลากลับแล้วครับ <laughs> หมดเวลาแล้ว กลับกัน ครับ ผลงานวันนี้ก็ได้แต่ไอ้ป๊อกตัวเล็กๆนะครับ ก็เก็บไป ประกอบอาหารนะเอาออกบ้างนะเพราะว่า เยอะนะครับรุ่นนี้ แพร่พันธุ์เร็วมากครับ ก็ชะโดเดี๋ยวนะผมนับก่อน 1 2 3 4 5 6ชะโดประมาณ6ตัวนะครับ 6-7 ตัว แล้วก็ปลาช่อน1ตัวนะครับ กระสูบอีก3ปลารวมก็10กว่าตัวครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมจะไปตกที่ไหนไปตกปลาอะไร คอยติดตามกันครับ สวัสดีครับ